ทั้งลมทั้งฝน ตอนนี้ก็ 7:44 ฝนตกหนักกว่าเดิมอีกครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มหยดลงมาในเต็นท์แล้ว จะลงยังไง โอ้ย ทั้งลมทั้งฝนเลยครับตอนนี้ ฟ้าด้วยครับตอนนี้ <laughs> ฟ้ามาอีก เดี๋ยวเริ่มเก็บของไว้ก่อนแล้วกันนะครับอันไหนเก็บ ในกระเป๋าได้ก็เก็บแล้วก็เดี๋ยวตอน มูฟก็ค่อยมาเก็บเต็นท์อีกที ดูแล้วตอนนี้น่าจะ เดินทางกลับครับ ผมว่าถ้าตกอย่างนี้อีกสัก 2-3 ชั่วโมงก็เละ
กลัวว่าไหนกลัวก็ไม่มี
เดินทางกันไปมูฟ
ตอนแรกเราจะลง8 โมง เอาใครก็โอ้ยใครถ่ายคอนเทนต์มา
ไปเลยพี่ ระวังลื่นเด้อ เกมลงได้เลย ด้วย
อย่างเดียวกลัวลื่น
คนลื่น ผมลื่นทุกคลิปอ่ะ
หล่อลื่น
ผมไปทุกคลิปก็ลื่นทุกคลิปอ่ะ ท่วมนะครับท่วมยับ พี่ปูเป็นไร
กดไฟฉายให้หน่อย
ร้อนไงใส่มา4 ตัวกูนึกว่าจะหนาว เดินไปเดินมาเหงื่อออกค่ะ เป็นลมเพราะเสื้อ4 ตัว เนี่ยจริงๆ ค่อยๆไป
ถ่ายรูปใช่ไหม เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอแป๊บนึง โอเคพี่ดุกดิกไปเลย โอเคเดี๋ยว
สวย
เหมือนถ้ำเลย
พอฝนตกนี้แล้วมันดูแบบ
ใช่ครับ เรื่องเล่าอาจารย์ยอดต้องมา
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
บนทางนี้แล้วเหรอ
ระวังลื่นนะพี่
ครับ ไปเลยพี่เดี๋ยวพี่ลงมาก่อนเลย
แกดูแลเขาคนเดียวก็สุดยอดแล้วไป
พี่ต้องลงไปก่อน ตอนมาไม่คิดจะเป็นแบบนี้ ผมคิด ใช่ผมคิดว่าแบบว่ามาแล้วแบบว่าเออ เหมือนอยู่ในสายหมอกอย่างเดียวฝนมาด้วยเลยทีนี้ทั้งฝนทั้งลมน้ำอีก
พี่ดีใจนะเว้ยว่าพี่ไม่ใช่ตัวแรง
ผมว่าพี่น้าแรงไม่เท่ากับคนพาน้ำมาสองคนเนี้ย
ใช่
ใคร
พี่ต้านไม่ไหว
ไม่พี่เอ็มก็น้องวุ้นน่ะสองคนน่ะ
พี่ต้านไม่ไหว ต้านแรงน้ำท่วมไม่ไหว
ตามได้แค่วันแรกใช่ไหมวันนี้ไม่ไหว
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นไง จะมีเสียงเลย
ยังครับยัง โทษครับ
เนี่ยรองเท้าราคาเป็นหมื่นสู้สตั๊ดดอย100ก็ไม่ได้
บอกเลยกัดตีนชิบหาย ถ้าเท้าไม่ด้านอย่าไปลองเลย
<laughs> ใช่
เท้าเปิดหมด อ่าแต่มันหนึบจริงแต่ผมบอกเลยโคตรกัดเท้า
พูดตรงนี้สวยจัง
ลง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  อ๋ออย่างได้
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
โอ้น้ำตกมันอยู่ทุกที่เลยว่า
น้ำตกประมาณเที่ยวประมาณ100กว่าน้ำตกอันนี้
โอ้สวยมาก ก้าวไปนึกว่ามันตื้น
เนี่ยอันนี้สวย
มากันแล้ว
นี่ทางเดินมีไม่เดินเดินลงน้ำซะงั้น
เขาอยากได้คอนเทนต์นึกว่าเพลงขัด
ยังไม่ทันถ่ายเลย <laughs> ผมกำลังปรับ หันมาอีกทีผมหายไปแล้วตกบันได พี่น้าไปไหนอะ
ไปได้เหมือนกัน
พี่น้าเห็นถ้ำไหม พี่น้าเห็นถ้ำไหม
ถูกไหมอ่ะ
โอ้พี่
ไปไหน
ถ่ายรูปไง
นี่อะไรพี่ พี่นายชวนพี่ถ่ายรูป ถ่ายรูปเหรอโอเคไอ้ตั้ม ถ่าย
ไป
ไหวมันลำบากนะของมันเยอะถอดออกเหลือแต่ข้างใน มันแต่มันต้องไปหาผมว่า มันลำบาก นี่
เอาเป๋าตังโทรศัพท์ไปแค่นั้นแหละครับ
มันหก ถอดออกเร็วเล็กหน่อยมา
ไอ้ดอกกระเป๋าครับแล้วก็เดี๋ยวลงไว้น้ำตก อ๋อโอเคครับ
10 โมงกว่า
ไปมูฟ
Run. เล่นทั้งหมด10 กว่าเส้นนะพี่ ผมจากข้างบนลงไปเรื่อยๆ
น่ากลัวแท้ อ้าวแล้วลงไหนทีนี้ลงมาผิดทางนั้น
เนี่ยพี่ก็เหมือนในหนังเลยถอดเข็มขัด
อ๋อขาดผมว่า
อินเดียน่าโจเลยพี่รูดไปเลย
แล้วทำไมหนูไม่ไหนล่ะลาละ
ทำไมสร้างตำนานจัง
ขากลัวขากลัว
แบบแล้วนั่นแหละ
ต้องลงไป
อยู่ต้นไทรใหญ่ครับ ใหญ่มาก ลงอีกประมาณ
อีกครึ่งทางอีกไกลอยู่นะคะ
โอ้รองเท้าแตะด้วยผม
กำลังใจสุด
อีก500 เมตรแต่ว่าเป็น500 เมตรชันๆนะคะ
ๆแต่มันสวยอยู่แต่ไกล นั่นไงเห็นน้ำตกแล้วขาวๆ
รองเท้าแตะสั่นเลยผมอ่ะ ได้รองเท้า พลาด ไม่น่าใส่รองเท้าแตะเลย <laughs> ไม่อยากใส่ทั้งคู่เมื่อวานมันเปียกน้ำ ก็รองเท้าแตะแล้วกัน ไหนๆก็มาครึ่งทางแล้วมันก็ต้องไปได้อีกอ่ะ ชอบความลำบาก